นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพและเพิ่มศักยภาพของประชาชนกลุ่มเปราะบางโดยรัฐบาลจะสนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ลงทะเบียนไว้โดยกลุ่มแรกคือประชาชนผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า สิบสอง ล้านคนและผู้พิการอีก สอง ล้านคนโดยจะเริ่มทยอยจ่ายเงินได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เป็นต้นไปซึ่งจะเป็นการแบ่งจ่ายวันละประมาณ สี่ ล้านคนในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบ กันยายน
จากงบประมาณที่ผ่านสภามาครม.ก็อนุมัติหลายเรื่องนะครับอนุมัติโครงการเห็นว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้เงินก้อนนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจข้อที่สองก็ได้อนุมัติงบประมาณนะครับที่มีอยู่นะครับให้โอนเข้ามาเพื่อความพร้อมในการที่จะจ่ายในขณะเดียวกันเม็ดเงินก็ขออนุมัติเตรียมเงินเช่นกันนะครับในการเตรียมที่จะจ่ายเราตั้งใจว่าจะจ่ายให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ขีดความสามารถของการจ่ายเนี่ยเต็มที่ได้วันละโดยระบบนะครับประมาณสักสี่ล้านคนเศษเราก็เลยแบ่งประมาณสี่วันก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็จะไปจบเอาวันที่สามสิบโดยประมาณนะครับเพราะนั้นวันที่สามสิบเราก็สามารถที่จะโอนเงินไปสู่ประชาชนได้ครบหมดนะครับทั้งหมด สิบสี่จุดห้า ล้านคน
ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าในส่วนประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและลงทะเบียนผ่านสาขาธนาคารเพื่อเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเดิมนั้นล่าสุดมียอดลงทะเบียนอยู่ที่ สามสิบหก ล้านคนซึ่งหลังจากการจ่ายเงินให้ประชาชนกลุ่มแรก สิบสี่ล้านห้าแสนคนไปแล้วในส่วนของประชาชนกลุ่มที่เหลือรัฐบาลจะมีการตั้งคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อพิจารณาเงื่อนไขและข้อกำหนดต่างๆอีกครั้ง
ก็เป็นโครงการที่เราต้องมองสองมิติหนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นซึ่งเราดำเนินการผ่านการเติมเงินกับกลุ่มเปราะบางสองก็คือการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ซึ่งจะต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่านอกจากการกระตุ้นเศรษฐกิจมิติในการสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลยังเป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาลที่จะพัฒนาให้ประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้ในระยะยาวสุดท้ายก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะเป็นคณะกรรมการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมาดูในเรื่องของงบประมาณที่เรามีอยู่ในมือแล้วก็ดูในเรื่องของโครงการที่จะต้องเดินหน้าต่อรวมถึง Digital Wallet ด้วย
ขณะที่นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคาดว่าการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทในโครงการนี้ให้กับประชาชน สิบสี่ล้านห้าแสนคนจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นได้ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อ จี ดี พี จะทำให้ประมาณการเศรษฐกิจของไทยเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเจ็ด ในปีนี้นอกจากนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณาชุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มการบริโภคของประชาชนที่ไม่ได้เข้าร่วมในโครงการเสริมการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศช่วงปลายปีด้วยปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์รายงาน